สวัสดีครับพี่น้องพอกับพี่เชิดกุ๊กไทยในฮ่องกงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เลิกงานมาแล้วก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าแล้วครับ สิมานึ่งข้าวก่อนครับผม มื้อนี้สิมา นี่ครับ นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งเกลือส้ม นึ่งปลาใส่ผักเด้อครับเด้อมื้อเด้อ ผัก ครับ ดับแรกก็นึ่งข้าวก่อนนะครับเด้อ นี่แหละครับชีวิตประจำวันซุมื้อหลังเลิกงานมาแล้วจะไม่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วครับ นี่ครับพี่น้องมันก็สิมานึ่งปลาครับผมแต่ที่มีผักใส่ครับผมนี่ มีผักกวางตุ้งนะครับปลาใส่แล้วก็ห้องตะไคร้ไว้แล้วครับ นี่ก็ใส่กวางตุ้งไปครับผม กวางตุ้งมีผักกาดขาวซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็นี่ ยอดมันแก้ว พี่น้อง ใส่ลงไปก็สิขัวบักพริก ตำแจ่วแล้วครับมื้อนี้ แล้วตอนนี้ นึ่งข้าวครับ เดี๋ยวข้าวสุกพุ่นละครับจังสิได้ นึ่งปลาต่อครับผม นี่ครับพี่น้องข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ เอาก็สิเอา หวด นึ่งปลาต่อเลยครับ นี่ครับ เรานี่ปิดเลยพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอามีเตาแก๊สสองอันเนาะก็สิมาขัวบักพริกตำแจ่ว ทาแล้วครับ อืมพี่น้อง ได้ที่แล้วพี่น้อง เทใส่โคก ตำแจ่วเลยครับ สำหรับแจ่วเนี่ยผมสิตำใส่กระเทียมสดเด้อพี่น้องบ่ใส่อั่น บ่คั่วให้สุกใส่กระเทียมสดครับ คั่วแต่พริกอย่างเดียวครับผม นี่ครับพี่น้องทีเด็ด ปลาแดกลงไป เลยเด้อแป้งนัว เรียบร้อยแล้วพี่น้องแจ่วเฮา ตักใส่ถ้วยเลยครับ เรียบร้อยครับผม ถ้าไปหนึ่งปลาสุกนะครับตอนที่นี่ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องหนึ่งปลาเฮา สิมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หอนครับ เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมกล้องเขาครับผมไปพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม มาครับพี่น้อง หนึ่งปลากับเจียวเจียวสิมีสองอันนะครับอันนี้เจียวมะเขือมะเขือเทศครับ อันแบ่งจากอันนี้แหละครับ มาปนใส่อันนี้ ครับ มาครับผม เด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกันมาที่นี่ นี่ครับ นึ่งปลากับเจียวพี่ กินนำกันสามคนครับผม
คะน้าปลาเค็ม
แก้วอีหยังนี่
อันนี้เจียวมะเขือเจียวมะเขือเทศ
เจียวบะเขือ
เจียวมะเขือส้ม
นี่ อันนี้เด้
อันนี้เจียวปลาแดก
แก้วปลาแดก
ธรรมดา
อืมแซ่บ
ผมจะกินข้าวเจ้าหรอกครับอันนี้คุณข้าวเหนียวทั้งคุณเพิ่นกินครับ
ทั้งพี่จะกินข้าว
ทั้งคุณก็กินข้าวยังรู้
ปลาเค็ม
ข้าวผัด
ข้าวผัดปลาเค็มบ่แม่นขี้คร้านเด้อนี่ แต่ก็ใส่ถุงไว้ก็ดี
กินข้าวแบบนี้ละมั้งมันเลยทำให้ลุงอยู่ไม่เป็น ฉันได้อาม่า แต่งจากบอสคนใหม่
อืม
ให้มาลงโทษ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับผม
การคนอย่างแกนี่แหละ
แซ่บมาเด้อ
มาครับผม
น้องดาววีคิสไมล์
อื้อหือ
ขอบคุณเด้อครับที่ติดตามรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
โอ๊ต เบิ่งเบิ่ง
ครับผม ให้โชคๆมันๆสุขๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี
เบิ่งทาลูก
พี่น้องผู้ติดตาม
ลิ้นทาลูก
มาครับกินข้าวกันครับวันนี้
เสาไฟส่องสว่างที่บอสสั่งให้เพิ่ม
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมจัดการแล้วนะครับ